จะเป็นประธานาธิบดี
อืม
ทั้งสองคนนี้ถูกข้อกล่าวหาเดียวกันเพราะโครงการลุ่มแม่น้ำแม่กลองนั้น เขาหาว่าจะยึดบริเวณภาคกลางก่อนเลย และคำกล่าวหานี้ก็พวกสส ภาคอีสานที่ถูกฆ่าตายก็อันเดียวกันครับคุณเตียงสิริขันธ์ซึ่งเป็นเสรีไทยถูกฆ่าตายเพราะว่าจะแยกดินแดนอีสาน คำเท็จเหล่านี้เป็นที่น่าเสียใจ ว่าสร้างกันจนเชื่อว่าเป็นความจริง เหมือนอย่างที่คนไทยกลัวผีนะครับสร้างจนผีมีจริงเพราะคนไทยส่วนใหญ่ก็ยังกลัวผี เห็นไหมครับหรืออีกนัยยะหนึ่ง เราไม่รู้จักแยกแยะว่าอะไรเป็นเนื้อหาสาระอะไรเป็นรูปแบบ คนไทยติดรูปแบบครับโดยเฉพาะรูปแบบอันนี้เนี่ยมันเข้ามา พร้อมกับรัฐประหารสองสี่เก้าศูนย์ ถ้าคุณถือตามรูปแบบ เดินตามเขาใช้ได้ นะครับถ้าคุณป๋วยรับเป็นนายกรัฐมนตรี ที่ทหารมาเสนอเรียบร้อยเขาก็จะกำหนดรูปแบบให้คุณป๋วยเดิน
แล้วก็ใช้ได้
ใช้ได้แต่ท่านไม่ยอมรับรูปแบบ ท่านจะเดินตามเนื้อหาสาระ เมืองไทยเป็นที่น่าเสียใจนะครับเราไม่รับเนื้อหาสาระ สองสี่เก้าศูนย์เป็นการ เริ่มต้น ที่ทำลายเนื้อหาสาระแต่การทำลายเนื้อหาสาระสำคัญคือสองห้าศูนย์ศูนย์จอมพลสฤษดิ์ธนรักษ์ นะครับอันนั้นแหละครับเอาความเท็จมาเป็นความจริงทั้งหมด อ้างว่าจงรักภักดีอ้างว่าสนับสนุนพระศาสนา อ้างว่าทำเพื่อบ้านเมืองทั้งทั้งที่หมอนั้นเป็นคนโกง เป็นนุ่งผ้าขาวม้าแดง รังแกผู้หญิง นะครับยังมีอนุสาวรีย์อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นตราบใดที่เรายังเห็นว่ารูปแบบ สำคัญกว่าเนื้อหาสาระ ตราบใดที่เรายังเห็นว่าคน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในบ้านในเมืองเราเนี่ยปล่อยให้ยากจนต่อไปไม่เป็นไร เราจะรวยกันเราจะเศรษฐกิจเศรษฐกิจจะฟื้นฟู นะครับ นี่ครับประเด็นเป็นอยู่นี้
คราวนี้เมื่อ
ในขณะที่อาจารย์ป๋วย อาจารย์ปรีดีต้องการจะทุ่มชีวิตทั้งหมดเพื่อให้คน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเขามีศักดิ์ศรีไม่น้อยกว่าพวกเรา